ว่าไงครับ ว่าไง ก็ไม่มีอะไรก็นะก็ดำเนินการไปตามป้องกันและปราบปรามคือทำให้ที่รีพอร์ตมันดีขึ้นนะ ก็เราก็ช่วยกันช่วยกันดำเนินการ อะไรนะ แนวโน้มดีขึ้นดีขึ้นการจับกุมมากขึ้นนะครับแล้วก็การฟ้องร้องก็ดีขึ้นดีขึ้นทุกอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวให้ประชุมก่อนสิประชุมก่อนนะ ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรคไม่ใช่เป็นเรื่องของธีระ ก็จบไปแล้วไงคุณพร ไม่มีไม่มีไม่มีใครใครเบอร์คนกลับมาเสีย ก็ลาออกไปแล้วก็จบ
และรองคะขอรายละเอียดของการ ได้มีการหารือกับ การ
ไม่ ก็เป็นไปตามตามกฎหมายแล้วกันนะครับให้ว่าไปตามกฎหมายครับไม่ต้องห่วง ว่าไปตามกฎหมาย
แล้วนายกได้แจ้งตำแหน่งสสเข้ามาดูรายละเอียดนะคะ
ยังยัง แต่ว่าก็ทางกกตเขาน่าดูแล้วเขาก็ดูเขานะ
มันจะมีความเป็นไปได้ที่มีการฟ้องร้องให้ยุบพรรคพลังประชารัฐไหมคะเพราะว่า
ก็ไม่รู้สิครับก็แล้วแต่คุณนะคุณจะฟ้อง เออไป มันจะไปยุบได้ไงฮะผมก็เป็นเรื่องของตัวบุคคลในการ เฮ้ยผมไม่รู้ผมยังไม่รู้เรื่องเลย คุณจะไปนั่นได้ยังไงล่ะ
ข่าวออกมาว่า
ก็มาตอบไปแล้วตอบไปแล้วเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรค นะครับอย่าไปอย่าไปทิ้งไปถามล่วงหน้าเลยครับ ผมก็ตอบไม่ได้ครับ ผมยังไม่มองเลยมองใครไม่ได้แล้วครับเป็นเรื่องของการบริหาร กรรมการบริหารเขาไปดำเนินการเขาเอง ผมไปมองได้ไงผมยังไม่รู้จักเขาเลย โอเคครับ อะไร
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานก็พบท่านนายก
ก็ไม่เจอกันไม่เจอไงตัวบัญชีไม่รู้
อาจจะลงผู้ว่ากทมอิสระหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่ได้หาผมไม่รู้
พลังประชารัฐตัดสินใจยังไงคะเรื่องส่งผู้สมัครผู้ว่าเนี่ยค่ะ อ้าวจริงเหรอ เอางั้นเหรอ